สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกันเป็นประจำนะคะทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรค่ะเมื่อวานนี้นะคะรายการของเรานำคุณผู้ชมไปตรวจสอบสภาพของภูมิอากาศทั่วทั้งประเทศกันส่วนวันนี้นะคะจะมาตรวจสอบดูสถานการณ์น้ำค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคำถามหลายคำถามจากคุณผู้ชมอยากจะทราบถึงปริมาณน้ำในเขื่อนและความสามารถในความจุของน้ำในเขื่อนนั้นยังคงรับน้ำได้อีกในปริมาณที่เท่าไหร่ซึ่งหลายคนนั้นก็เกิดความกังวลกลัวว่าจะเกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากอยู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันในประเด็นนี้กับท่านรองอธิบดีกรมชลประทานค่ะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี เป็นมากกว่าโรงเรียน ช่วยสานฝันให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ หันมาเล่นกีฬาเป็นอาชีพ ซึ่งทางเทศบาลนครนนทบุรี ได้ให้การส่งเสริมเด็กและเยาวชน ได้แสดงความสามารถทางด้านกีฬา โดยเปิดศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติ ให้เหล่านักกีฬาได้ฝึกซ้อม และเป็นสถานที่พักอาศัยเก็บตัว สำหรับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 เป็นโรงเรียนประจำ มีเด็กนักเรียนเกือบ 300 คน ซึ่งจะดูแลกันเหมือนครอบครัว โดยมีนักกีฬา 6 ชนิดได้แก่ ฟุตบอล ฟุตซอล กรีฑา วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลชายหาด และแบดมินตัน โดยแบ่งเป็นนักกีฬาชายกับหญิง และทุกครั้งที่กลับจากการแข่งขัน นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี นายสมนึกธนเดชากุล จะมอบรางวัลให้นักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียนและเทศบาล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ที่ผ่านมาทัพนักกีฬาของโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ได้ทำผลงานสร้างชื่อเสียงกับทางเทศบาลนครนนทบุรี และประเทศไทยมาแล้วหลายครั้ง จึงนับได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ของเทศบาลนครนนทบุรีแห่งนี้ เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนสานฝันสร้างนักกีฬาจนประสบความสำเร็จ ตลอดจนปลูกฝังจิตสำนึกในความเป็นนักกีฬาให้มีเกียรติ เข้าใจความหมายของชัยชนะอย่างแท้จริง
ก็ได้รางวัลชนะเลิศกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ภูเก็ตเกมค่ะ แล้วก็ได้แชมป์ ในรายการช้างซุปเปอร์แชมป์ในปีนี้ค่ะ ขอขอบคุณท่านนายกสมนึกธนเดชากุล ท่านนายกเทศมนตรี แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียน ขอบคุณโค้ชที่ ทำให้พวกหนูมาถึงณจุดนี้ค่ะ ขอบคุณท่านค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือน จากธนาคารออมสิน โทร 1115 สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด